อยู่ที่ Burger King ไอโปร1 แถม 1อ่ะยังอยู่นะ เราเลยสั่งอันนี้กันมา ยืมเธอก่อน อันนี้ หมูของเธอเป็นหมูนะ หมูบาร์บีคิว แต่ชื่อนี้มีเขียนว่าเปรมกิวบาร์บีคิวช็อปบางอย่างเป็นหมูบาร์บีคิวเว้ยนี่1 แถม 1เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ได้ แล้วเราก็ของเราเหรอถ้า1 แถม 1อ่ะกินได้แค่อันเดียวนะ ก็ต้องเลือกอันนี้ นี่ ไก่ลองไก่ใหญ่ไก่ยาวจะเรียกว่าอะไรกันนะเนี่ยเราชอบมากเลย มันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อนักเก็ตอ่ะแล้วก็มาทำใส่เบอร์เกอร์ อิ่มสุดแล้วอันเนี้ย2 อันเพลิน อร่อย ที่สั่งเพิ่มเป็น hash brown เฮ้ย คือขาดไม่ได้จริงนะ Burger King อ่ะคือ hash brown hash brown มันเป็นมันฝรั่งที่เป็นแบบเกล็ดๆอ่ะเป็นเกล็ดแล้วก็ เอามาชุบแป้งทอดอ่ะ อร่อย เพิ่มเป็นไงบ้าง อร่อยนะของเธอ เหมือนห่อเรือนมันมีวัฒนธรรมเหรอ ปรุงรสเถอะ อร่อยแบบนี้ เนาะ นี่หน่อย จริงนะใครกินเยอะเหมือนเราแนะนำไอ้ไก่ยาวไก่ลองเนี่ย ดีที่สุดแล้ว อิ่ม เขาบอกให้ดูตรงนี้ ที่บอกว่าเป็นมันฝรั่งเนาะ จับหน้า มาแล้ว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  นี่ เนาะ ลืมเปิดไอ้นี่ไอ้ พอร์ตเคสเลยไม่โฟกัส ขอร้องมาก็ขึ้นอ่ะสั่งด้วย hash brown สั่งเลย แล้วก็ เครื่องมันติดไปแล้วเว้ยไอ้ soft serve อะซันเดย์ งั้นมีซันเดย์อันก็ครบชุดเลยดี คือไอ้เบอร์เกอร์เนี่ย2 ชิ้นนะมันแค่169 บาท แต่ที่มันแพงอ่ะเพราะ hash brown กับโค้กเนี่ย2 อย่าง90 บาท ก็เลยเป็น259 บาทเลยทุกคน แต่มีโปรที่โต๊ะไม่เห็น โต๊ะแบบ pick up เองอ่ะ สแกนแล้วสั่งจากตรงเนี้ย hash brown 1 แถม 1เว้ย โอ้ดีไปอีก เดี๋ยววันหลังเนาะไปละบาย